คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เรามีรายงานเรื่องของวัยรุ่น 2 คนค่ะได้มีการขับขี่รถจักรยานยนต์ไปจี้ชิงเสื้อนะคะคือเรียกได้ว่าเป็นการปล้นเอาเสื้อยืดดอนผีบินค่ะล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปกดดันอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะทำให้2วัยรุ่นที่เป็นผู้ก่อเหตุอุกอาจใช้มีดจี้ชิงเสื้อดอนผีบินเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบางขุนเทียนแล้วนะคะหลังจากที่ถูกกดดันอย่างหนักค่ะโดยยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุเพราะความคึกคะนองซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันชิงทรัพย์ค่ะ จากกรณีคนร้ายเป็นชายวัยรุ่น 2 คนที่มีการขับขี่แล้วก็ซ้อนรถจักรยานยนต์ Honda Click สีดำไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดนะคะก่อนใช้มีดจี้ชิงเสื้อวงดนตรีแนวเมทัลร็อกชื่อดังก็คือดอนผีบินค่ะแล้วมีการหลบหนีไปนะคะอย่างลอยนวลเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 2 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาในซอยเอกชัย 76 แยก 4 แขวงคลองบางพรานเขตบางบอนกรุงเทพมหานครซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่สน.บางขุนเทียนนะคะ พลตำรวจตรีประสงค์อานมณีผู้บัญชาการขออภัยค่ะผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 9 ท่านก็มีการสั่งการให้พันตำรวจเอกกฤติเดชจันเพชรผู้กำกับการสน.บางขุนเทียนได้ดำเนินการไล่ล่าตัวผู้ก่อเหตุทั้ง2รายไปตามแหล่งกบดานในพื้นที่อย่างหนัก ส่งผลให้ผู้ต้องหาประกอบด้วยนายหรั่งอายุ 18 ปีและนายนกอายุ 13 ปีเดินทางเข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่สน.บางขุนเทียนโดยทั้ง2รายนั้นนำของกลางเป็นมีดดาบด้ามสีแดงจำนวน1เล่มแล้วก็รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่นคลิกสีขาวเป็นยานพาหนะที่ใช้ก่อเหตุมามอบให้กับพนักงานสอบสวนค่ะคือมองภาพจากกล้องวงจรปิดตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่าจักรยานยนต์เหมือนเป็นสีดำเลยนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยคือวันนี้ขับรถสีขาวมาจากการสอบปากคำทั้ง2รายนะคะคือในหรั่งนามสมมุติแล้วก็ในนกนามสมมุติเนี่ยอายุ 18 ปีกับ 13 ปียังคงเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคุณอั้น
ครับ
ยอมรับก่อเหตุเพราะความคึกคะนองโดยก่อนที่เกิดเหตุเนี่ยนายนกเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ของกลางค่ะ พาในหลังนั่งซ้อนท้ายไปพบกับกลุ่มผู้เสียหายซึ่งกำลังเดินอยู่กลางซอย3คนจากนั้นนายนกจึงจอดรถให้ในหลังเนี่ยลงไปชักดาบชิงทรัพย์เสื้อยืดแขนยาวสีดำเป็นลายค้างคาวของวงดนตรีดอนผีบินแล้วก็พากันหลบหนีไปต่อมาค่ะทราบชื่อว่านะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทราบเรื่องด้วยเรื่องที่พากันก่อขึ้นเนี่ยก็คือเป็นข่าวโด่งดังมากๆเลย
ครับ
นะคะทั้งสองนายนี้ก็คือในหลังกับนายนกก็รู้ว่าโอ้โห เรื่องที่พากันก่อเหตุนั้นเป็นข่าวโด่งดัง และเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ติดตามกดดันกันอย่างหนักค่ะ จึงตัดสินใจเข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งในเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ โดยใช้ยานพาหนะ และเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ได้คุมตัวไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับพอข่าวนี้นะครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอกันไปรวมไปถึงอีกหลายๆสื่อก็นำเสนอด้วยเช่นเดียวกันบางสื่อเนี่ยก็มีการพาดหัวข่าวในทำนองว่าอะไรครับเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่นะครับค่อนข้างอึ้งแล้วก็ค่อนข้างน่าแปลกใจเพราะว่านะฮะมาจี้ชิงเสื้อแล้วก็เป็นเสื้อของวงดนตรีดอนผีบินใช่ไหมครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดอนผีบินคืออะไรนะครับแต่ว่าคนที่เขาฟังแนวเพลงนี้ก็คงจะรู้จักกันนี่นะครับเป็นภาพในช่วงที่ก่อเหตุแล้วก็เป็นกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้คนหนึ่งลงมาจากรถจักรยานยนต์แล้วก็อยู่ในมือก็เป็นมีดนะฮะแล้วก็จี้นะฮะให้ส่งเสื้อแล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะที่เขาเดินมาด้วยกัน3คนก็รีบถอดเสื้อทันทีเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีอาวุธอยู่ในมือก็เกรงว่าจะได้รับอันตรายนั่นเองครับก็แน่นอนนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างแปลกนะครับสำหรับการจี้ชิงเสื้อนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
แจ้งอ่ะมันมีกล้องวิดีโอชัดเจนใช่ไหมพี่ก็คงต้องเป็นผู้กล่าวหาเอง
แต่พี่สัมภาษณ์ได้เลยไหมพูด
เออ
จริงๆอาจไม่ต้องสัมภาษณ์เอาแบบสบายๆนะ
เออครับ
อ่ะ
ก็พี่บอกได้แค่นี้ก็คือถึงแม้จะไม่มีผู้เสียหายแต่รัฐก็เป็นผู้เสียหายได้แล้วเดี๋ยวพี่จะตั้งรูปสำนวนเสร็จปั๊บถ้ารู้ตัวก็ขอหมายจับแล้วก็จับแค่นั้นเองครับ
เออ อย่างนี้ข้อหาเบื้องต้นนะพี่
มันก็ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมมันก็
เป็นชิงทรัพย์
มันชัดเจนอยู่แล้ว
โดยมี
โดยมียานพาหนะ
ยานพาหนะ
โดยมี
อาวุธและยานพาหนะ
อาวุธและใช้ยานพาหนะ
เออ อย่างนี้โทษหนักไหมพี่
ประมาณ
กลางคืนด้วย
มันก็
กลางคืนด้วย
คือถ้าข้อหามันหนักแล้วพฤติการมันก็อุกอาจไป แม้ว่าทรัพย์มันจะนิดหน่อย
อืม ใช่
ทรัพย์มันอาจจะไม่เยอะแต่ว่าคือพฤติการมันก็อุกอาจ
อุกอาจทีเดียว
ซึ่งมันไม่สมควร ทีนี้ในส่วนผู้เสียหายถ้าเขายังติดตามมายังไม่ได้พี่ก็คงจะต้องเป็นผู้กล่าวหาเองเพราะมันเป็นความผิดต่อรัฐ
อ๋อ อืม ก็ครับ
เราสามารถที่จะทำได้โดยไม่จำเป็นต้องรอผู้เสียหาย
อย่างนี้คนในซอยก็จะได้สบายใจ
เขาจะได้สบายใจ แต่จริงๆแล้วถ้ามีเหตุอะไรก็บอกพี่โดยตรงได้นะ
ครับ <laughs>